เอาเลย พอ ล็อกลงครับล็อกลง มาล็อกลงมาครับ
พี่เหล็กมาลองไหมพอต่อแป๊บอะมันได้กิ่งมา
กิ่งไม่ได้
เป็นร้อยป่ะ เป็นร้อย
ผ่านผ่านผ่าน
มาครับมา มาครับมา
ยกไปหน่อยได้ป่ะ
มาเลยผ่านผ่านไปเลย
มาครับมาเลยมาเลยมาเลยมาพี่
พอพอพอ
มาพี่มา มาครับมา มาเลยมาเลยมามาได้มาเข้าหมดมาเข้าหมดมา มาเข้าหมดมาเลย มาครับมาเลยมาเข้าหมด มามา มาครับมา